อะไรวะเนี่ย ถามไอ้เนิร์ดเดี๋ยว
Channel switched. Sound resumed.
สาวิซื่น
โอ้ย
ไอออนทำอะไรวะข้างบนอ่ะเดือดป่ะ ข้างบนเดือดป่ะ
ไม่เดือดไม่เดือด
ไม่เดือดอะคุยเรื่องอะไรวะ
ไม่ได้อ่านชื่อใครมาอย่าง
หาเล่นเดิมพันนี่ใช่ไหม
อ่า
User was moved
เออเหรอเหรอทำอะไรวะ training เหรอเพื่อน
หาเดิมพันพี่
เอ้ย หาเดิมพันก็ต้องหาใน Discord นั่นนะไอเวส
ใช่ให้โชคไง โชคไปเร็วน้องไปหาคู่หน่อย
เรามีการกี่คน
ไอเวส
ใช่พี่แซค
ลงตีมหน้าน้องเลิฟของพี่ ลงไวยังอ่ะ
ดูทำอะไรพี่
พี่แซคพี่ลงยัง
ยังก็ stream อยู่เรื่อย
ลุงทำอะไรพี่ทำอะไร
Sound resumed.
ๆไม่ทำไม่รู้ดิตีอาวุธตีอาวุธเพื่อนตีอาวุธตีอาวุธเล่น แต่ไอ้เหี้ยนี่ไม่เอาเพื่อนเอาฝูงเลยตัวเนี้ยไอ้สัตว์
หัว25นะไอ้โชค
ได้พี่
ยังไงเนี่ยมึงฮะยังไงเนี่ยเพื่อนเขาเล่น training กันมึงยังไงเนี่ยฮะมึงเนี่ย ยังไงนะอาการมึงยังไงนะ
เอาอีกแล้วไอ้สัส
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรไอ้แหละเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรไอ้แหละ
ไอ้เหี้ยยังอยู่กับเมืองแป๊บๆไปเหี้ยไป training แล้วไอ้สัส
เขาเนี่ยยังไงเขาอยู่ training เขายังไงฮะมึงเนี่ย
กี่คนอ่ะพี่
พี่ไม่เล่นพี่ไม่เล่นแต่
อันดับเดียว
เล่นเฉย
กูไปลงทะเลทรายกับไอ้เหี้ยจุงอะเด็ก ไอ้จุงเขาถ่าย
เจเล่นนะพี่เจ
ได้หมดน้อง
ไปวาโลฮะ
7 6 7 คนนะพี่7 คนได้พี่
ๆดูไฮไลท์อะไรวะดูอะไรที่แข่งอ่ะไอ เนี่ยนะอย่าดูเลยเฮียมันมีช็อตที่ช้ำอยู่อย่าดูเลยอย่าดูเลยอย่าดูเลย เดี๋ยวรอเคลียร์อะไรให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดู
Sound resumed.
เปิดไปทำฟาร์มเฉย
ซึมเกซึมเกซึมเกเหี้ยจุงเขาหล่อนกูอะไรไม่รู้เลย
จกเล่นป่ะจก
ไอ้เนี่ยเหรอ training เหรอ
เดิมพัน
ตึงตะดึงตะดึงตึง
เด็ดมาเด็ เหี้ยจุงเขาหล่อนใจ
กี่ซึ่งกี่ซึ่งกี่ซึ่ง
หกห้าหกคน7 คนละ
กี่ตึงกี่ โอ้ไปดิชอบ
กาเซงกาเซงกาเซงกันเซงเลงเซงเลง
ไม่เป็นไรอะไม่เป็นไร
เซงเลงเซงเลง
เพลงควยก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
7-8 คนนะเพื่อน
แล้วมึงเต้นทำควยอะไรไอ้เจสเวลาเพลงนี้ขึ้นอ่ะ
หยุดไม่อยู่เลยเพื่อน
ของชอบเลย
เมื่อวานผมไปคุยกับพี่ที่ผมรู้จักว่าพี่เจทาจี
อ่ะแมนเปิดด้วยเหรอ
พี่เจพี่รู้ว่าพี่เจเขาบอกว่าอะไร เมื่อวานเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เฮ้ยประเทศเปิดนานเกิน
ดวงซวยว่าแล้ว
ได้
สวยชิบหาย
มีเรื่องหนึ่ง
เอาเหรอเรื่องไหน
แต่เรื่องใหม่เลย
เรื่องใหม่เหรอ
เรื่องใหม่เรื่องเก่าอันนี้
ใช่ใช่เขาบอกผมว่าผมกดลำไม่ติด เขาบอกผมกดลำไม่ติด เขาว่ามา ทำร้ายที่หนึ่งพูดได้อยู่แล้วใช่ปะล่ะ ใช่เรากดลำไม่ติดเองอะมั้งไอ้เนี่ย ซ้อมน้อยสัตว์กดลำไม่ติดไอ้เหี้ย กดลำไม่ติดไอ้สัตว์ เหี้ยเล่นฉลามมาทั้งชีวิตไอ้สัตว์กดลำไม่ติดโคตรกากสมควรแล้วที่โดน2-0ไอ้สัตว์ กระจอกชิบหายเหี้ยมึงไม่กระจอกหมาสัตว์ ผมกดลำไม่ติดจริงไอ้เหี้ยผมกดลำไม่ติดจริงเว้ยจริงเว้ยกดลำไม่ติดจริง กดลำไม่ติดไม่ ไปกล่าวหาเขารอให้ไอ้นี่ก่อน พูดอ่ะเนี่ยพอมึงเนี่ยมึงชอบตะล่อมกูไอ้สัตว์เนี่ยพวกมึงมันรู้มากแชท พวกมึงเนี่ยมันรู้มากอันนี้อ่ะให้ดูช็อตหนึ่งแล้วกันช็อตที่สงสัย แต่ก็ผมก็ยังไม่ปักใจเชื่อหรอกว่ามีอะไรก็แค่ ให้เขาตรวจสอบให้หน่อยนิดหน่อยเฉยๆ อ่ะให้ดูช็อตหนึ่งก็ได้อ่ะ ให้ดูช็อตหนึ่งก็ได้จำไม่ได้แล้ว ขอปิดปุ่มแล้วกัน ให้ดูช็อตหนึ่งแล้วกัน นี่ให้ดูช็อตหนึ่งแล้วกัน ไม่เห็นปุ่มแล้ว อ่ะ ให้ดูช็อตหนึ่งแล้วกัน แต่ผมกดลำไม่ติดแหละมั้งคิดว่าถ้ากดลำไม่ติดแหละ ไม่ใช่อันนี้นะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้มันเซไหล นี่ นี่เนี่ย น่าจะลำไม่ติดแล้วจริงอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกมั้งไอ้เหี้ยกูกากเองอะไอ้เหี้ยกูลำไม่ได้สัตว์ ห่วยมันเล่นได้เยอะๆวะไอ้สัตว์เซิร์กห่วยกูกะโหลกเลยเหี้ยกอดเซิร์กใครเขาเรียกมึงกอดเซิร์กวะกดลำไม่ติดนะ งงว่ะไอ้เหี้ย อ่ะ ใครนิยามมึงวะกูอยากรู้ว่ะไอ้เหี้ยกอดเซิร์กเสี่ยวจัดไอ้สัตว์ มีคนหนึ่งด่าผมอยู่ตอนเนี้ยใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยหมาไอ้สัตว์หมาตัวไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยด่ากูอยู่ เหมือนเฟี้ยวมากไอ้สัตว์ ห่วย นี่โดนเนี่ย เย็นรู้ไอ้เหี้ยลำไม่ติดไอ้สัตว์โคตรเด๋อ ต้องซ้อมเยอะๆว่ะผมต้องฝึกบูทในแฟมเยอะๆหน่อยเหี้ย มีแค่ช็อตเนี้ยแหละที่ผมงงเฉยๆ แต่ก็น่ากดไม่ติดจริงแหละครับ น่ากดไม่ติดจริงน่ากดไม่ติดจริงเอ้ยแต่แบบนึงนะแป๊บนึงนะมันน่าจะมีช็อตที่คล้ายๆกันอยู่ในเกมนั้นที่ผมกดลำป่าวะเดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องดูว่ะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ะ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน เห็นน้องผมเปิดไงผมก็เลยเปิดได้มั่งเดี๋ยวน้องโดนอะไรมาโดนคนเดียวเดี๋ยวเหงาแต่โดนเป็นเพื่อน เดี๋ยวนะมันน่าจะมีช็อตหนึ่งนะที่ผมไอเนี่ย ช็อตตรง10หรือเปล่าวะเหมือนกันเลยแต่ผม emo ได้อันนึงนะ รอบแรกน่าจะฟุกกดติด ลำมันกดยากไง ไหนวะอันนึงนะจะหาก่อน ช็อตไหนวะช็อตธงไหนวะผมจำไม่ได้วะผมต้องย้อนนานหน่อย อ๋อนี่ป่ะนี่ป่ะอ๋อนี่ อ่ะแต่กดนี้ก็ได้เดี๋ยวมันก็งงเหมือนกัน น่าจะกดแบบเดียวกันด้วยซ้ำเลยนะ แต่ติดตรงที่ตัวนี้ไม่ได้สไลด์ออกแต่สไลด์ออกก็คิดว่าน่าจะโดนนะคิดว่าจากที่เล่นมา งงกันงงจริงงงจริงนี่ในมุมเดียวกันเลยมุมเดียวกันเลยสูตรเดียวกันเลยเฮ้ยจับสไลด์ขวาจับโอ้โหอย่างไว งงเหมือนกันเลยครับผม อันนี้ฟุกน่าจะฟุก น่าจะฟุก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  น่าจะฟุกน่าจะฟุกน่าจะคิดว่าน่าจะฟุกเกมมัน เหมือนกันเลย น่าจะฟุกนะคิดว่าน่าจะฟุก เพราะว่า กระจอก ผมกดลำไม่ค่อยเป็นไง น่าจะฟุกนะมุมนี้น่าจะฟุก ครับ ลุกมาเตะปุ๊บปาดปั๊บ งงเหมือนกัน ปั๊บปั๊บ เอ้า ทำไมกูแทงยัดวะน่ะ แล้วแทงยัดไปอีกทีด้วยนะเพื่อความชัวร์เห็นมันเซอยู่ งงเหมือนกัน งง เนี่ยเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวยาว สัตว์เก่งเกินไอ้เหี้ย ไม่เล่นด้วยแล้วไอ้สัตว์เก่งไป เหี้ย แต่เราเดี๋ยวเราก็บอกแล้วผมมันโชเนนจัมป์ไงเรามันพระเอกไงเข้าใจป่ะมันแพ้แมตช์แรกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาคืนใน top 6ไอ้เหี้ยเราต้องแพ้ก่อนเว้ยพระเอกอ่ะ ไว้ตัวโกงมันชนะตอนแรกไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูแค่ไปเข้าห้องการวิชากับเบจิต้าก่อนเดี๋ยวกูเอาแม่